สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้นุ้ยก็พามาคือเก่านะจ้า มาหายามตงเฮาเนาะ กรีดยางแล้วจ้า ออกมาหายามตง น้ำลดลงหลายเลยจ้า เบิ่ง โอ้ ลดลงหลายเติบอยู่จ้า เท่าที่นุ้ยเบิ่งเนาะจ้าเนาะ ก็สิได้บักหอยเนาะจ้า บักหอยหลายหลายจ้า ไปจ้า ไปลุ้นกันว่านุ้ยสิได้ปลาจักโตบ่ ไปจ้า โอ้ยจ้าพี่น้อง บักหอยเชอรี่หลายหลายจ้า นุ้ยบ่ทันได้แนมเห็นปลาจักโตอยู่จ้า เทก่อนจ้า นี่จ้าพี่น้อง <laughs> ตงอันแรกหน่อยจ้านี่ ได้อิกะปูเป็นส่วนหลายจ้า แต่หลายสุดก็คือบักหอยจ้า ได้บักหอยหลายเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกอันหนึ่งเนาะจ้าเนาะ สงสัยก็สิได้บักหอยคือกันละจ้า ไปจ้า ไปลุ้นกันว่านุ้ยสิได้บ่ ไปจ้า กำลังสิแจ้งจ้าพี่น้อง ข้าวนี่ก็ล่มสายยาวเลย ไปจ้า ไปลุ้นกัน สิหมานบ่น้อ นี่จ้าพี่น้อง ตงอีกอันเฮาเนาะจ้า เหมือนนี่สิมาตันทางน้ำเนาะ <laughs> เบิ่งน้ำมันออกได้บ่เต็มที่เนาะ ปลาเข็งน้อยจ้า แต่บ่ฮู้ว่าจะลงบ่เนาะ เดี๋ยวเปิดเบิ่ง แม่ อิกะปูจ้า บักหอยหลายจ้า ปลาคือบ่ลงเลยจ้า ปลาหลายหลายอยู่เต็มไฮ่นาอยู่จ้า เพราะว่าน้ำมันท่วมเนาะ อู้ เห็นอิกะปู เอาไปตื่มกันจ้า เพื่อได้ลาบ เดี๋ยว โอ้ย เบิ่งบักหอยมันตันตรงนี้นุ้ย <laughs> โอ้ ปลามันก็เลยมาบ่ได้เนาะ ก็สิเป็นอิกะปูละจ้าส่วนมาก เดี๋ยวนุ้ยปลดมาเบิ่งก่อนนะจ้าเนาะ อ๋อ มีแต่อิกะปูจ้า เบิ่งจ้าพี่น้อง พัดตะแนวออก <laughs> เบิ่งน้ำมันไหลลง นี่ ชะแวบ นี่ว่านี่สิได้ลาบอิกะปูเด้ โอ้ น้ำไหลแฮงอยู่จ้า สิเฮ็ดใหม่จ้า สิบ่เอาท่อขวางไว้เนาะ สิเฮ็ดปากกว้างๆ เก็บจ้า เก็บ เอาอิกะปูนี่ล่ะจ้าพี่น้อง แมงตับเต่าก็มีจ้า นี่ อุ๊ย เบิ่งนะ ขอเวลาเก็บก่อนเนาะจ้าเนาะ ป๊าดจ้าพี่น้อง มีแต่อิกะปูจ้า ตัวน้อยนี่ก็ว่าสิเอาไปใส่เบ็ดลองเบิ่งเนาะ คลองแห้งน้ำก็บกแล้ว เก็บก่อนจ้า พี่น้อง <laughs> แมงตับเต่าจ้า มีแต่ตัวงามๆ ใส่ละตัวหนึ่งนี่เห็นอยู่แถวนี้ นี่ เบิ่ง โอ้ย นี่สิได้กินขั่วแมงตับเต่านำ บักหอยจ้า แต่อิกะปูอยู่ข้างในนี่หลายคือกันจ้า ไปลุ้นกันจ้า แมงตับเต่านี่สิได้พอขั่วบ่ เก็บจ้า เก็บ นี่จ้าพี่น้อง โอ้ย บักหอยเชอรี่จ้า แค่ส่วนย่อมๆ ส่วนน้อยๆ เนาะจ้า เนี่ยมันเข้าไอ้อีหล่อ นี่คือผลงานหนุ้ยจ้า นี่ได้อิกะปูจ้าพี่น้อง เบิ่ง แมงตับเต่าจ้า กลับบ้านไปนี่สิไปลุ้นเนาะ ว่าเฮาสิได้แมงตับเต่าน้อยหรือหลาย เดี๋ยวนี่สิกลับบ้านไปนี่สิไปแยกจ้า ว่านี่สิได้พอขั่วบ่ แต่อิกะปูก็ได้พอลาบแล้วจ้านี่ ถึงปลาเฮาบ่ได้จ้า เฮาได้อิกะปูทดแทนก็ถือว่าโอเคอยู่จ้า ไปจ้า ไปกลับบ้านกัน ไปเบิ่งว่านี่ได้แมงตับเต่าน้อยหรือหลายจ้า กลับบ้านกันจ้า นี่จ้า นี่ก็ใส่ไว้เนาะ นี่เอาท่อออกแล้วจ้า ก็สิเฮ็ดเป็นปากอันนี้เลย ใส่แบบนี้น้ำมันจั่งสิไหลออกง่ายไหลสะดวกจ้า หว่างหั้นบักหอยมันตันทางน้ำจ้า พอเฮาใส่เป็นท่อเนาะ บักหอยมันไปเต็มปากท่อ น้ำมันก็ไหลบ่ได้จ้า นี่เลยเปลี่ยนใหม่ เดี๋ยวมื้ออื่นสิพามายามอีกจ้า บ่ซั้นก็สิยามแลงเนาะ ไปจ้า กลับบ้านจ้า นี่สิไปแยกเนาะ ว่านี่สิได้แมงตับเต่าน้อยหลายปานใด กลับบ้านกันจ้า นี่จ้า แมงตับเต่าของหนุ่ยเนาะนี่ <laughs> แยกออกมาแล้ว สิได้พอไอ้ขั่วอยู่เนาะจ้านี่ อันนี้อิกะปูเฮาจ้า แม่ว่าแม่สิไอ้ลาบ ได้พอลาบอยู่จ้า ตัวน้อยๆ นี่ก็สิเอาไว้ถ้าใส่เบ็ดเนาะจ้าเนาะ จ้า คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้เนาะจ้า พาไปยามตง ยามไซ ยามลอบ กะหมานอิกะปูจ้า บ่หมานปลาคือเพิ่นเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า เดี๋ยวนุ้ยพาออกล่าใหม่จ้า จ้า หมานๆ คือเก่าอยู่จ้า ว่าแต่ออกจากบ้านก็ได้แนวไปอยู่ไปกินเนาะจ้าเนาะ จ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า